สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ได้ฟังมีเจ็บจี๊ดแน่ ธรรมนัส รั่นแรงถึงใคร แจกธรรมะวันเสาร์ห้า ตั้งชื่อ พรหมพินาศสี่ หนทางสู่ความวิบัติของผู้นำ เมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 2565 ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า สส.พะเยา พรรคเศรษฐกิจไทย ได้เขียนข้อความทางเฟซบุ๊กแสดงความเห็นว่า เนื่องในวันนี้เป็นวันเสาร์ห้า เป็นวันมงคล จึงขอมอบธรรมะ พรหมพินาศสี่ เป็นหนทางไปสู่ความวิบัติ 1. หลงอำนาจ 2. ฉ้อราษฎร์บังหลวง 3. หลอกลวงลูกน้อง 4. ยกย่องคนเลว วันนี้เป็นวันเสาร์ห้าครับ เป็นวันมงคลเลยถือโอกาสมาเสวนาธรรมกับพระอาจารย์ที่ผมให้ความเคารพนับถือ ท่านได้หยิบยกหนทางสว่าง คือพรหมวิหารสี่ เราชาวพุทธคงเข้าใจดีว่าพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้าง และระหว่างสนทนาธรรมผมเหลือบไปเห็นเสาวิหารด้านข้างที่ผมนั่งอยู่ ได้บันทึกถึงพรหมพินาศสี่เป็นหนทางไปสู่ความวิบัติ นั่นคือ 1. หลงอำนาจ 2. ฉ้อราษฎร์บังหลวง 3. หลอกลวงลูกน้อง 4. ยกย่องคนเลว ในขณะที่บทบาทของธรรมนัสอนุทิน ก็บ่นซ้อประยุทธ์ จันทร์โอชาเหมือนกัน ถามว่าเหตุใด สังคมการเมืองจึงให้ความสนใจต่อบทบาทของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า และบทบาทของนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นอย่างสูงและต่อเนื่อง คำตอบที่ตรงเป้าอย่างที่สุด เนื่องจากบทบาททั้งของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าและนายอนุทินชาญวีรกูล มีลักษณะที่ท้าทาย ที่สำคัญก็คือ ท้าทายต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เพราะหากบทบาทร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าไม่มีลักษณะท้าทาย คงไม่ถูกปลดออกจากรัฐมนตรี คงไม่ถูกรุกไล่ จนต้องออกจากพรรคพลังประชารัฐ เพราะหากบทบาทของนายอนุทินชาญวีรกูลไม่มีลักษณะที่ท้าทาย ข้อเสนอต่อสัญญาร่วมโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ที่เสนอโดยกระทรวงมหาดไทย คงไม่ถูกชะลอและเลื่อนออกไป และแทบไม่มีความจำเป็นอะไร ที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะต้องหอบหิ้วนายอนุทินชาญวีรกูล ออกมายืนอยู่ระหว่างการแถลงอย่างที่เห็น2วันติดต่อกัน นั่นคือบทบาท นั่นคือความหมายจากการท้าทาย ต้องยอมรับว่าการดำรงอยู่ในอำนาจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นการดำรงอยู่อย่างเป็นพิเศษ ภายใต้กฎกติกาที่ยกร่างและกำหนดขึ้นมารองรับ กระทั่งก่อรูปให้เห็นว่าอำนาจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นอำนาจพิเศษ มีความศักดิ์สิทธิ์ ยากที่จะต้านทานได้ แต่แล้วนักการเมืองอย่างร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าก็กล้าท้าทาย จากยุทธการในห้วงญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ แต่แล้วแม้แต่ข้อเสนอบนพื้นฐานของมาตรา 14 ก็ถูกประท้วงแข่งขืน เป็นการแข่งขืนจากภายใน เริ่มจากภายในพรรคพลังประชารัฐ และตามมาด้วยจากภายในพรรคภูมิใจไทย อันเป็นพรรคร่วมรัฐบาล เท่ากับเป็นการทดสอบความพิเศษและความศักดิ์สิทธิ์โดยตรง แม้ห้วงเวลาหนึ่ง การดำรงอยู่ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะเป็นการดำรงอยู่บนรากฐานแห่งอำนาจพิเศษ กระทั่งทะยานไปสู่สถานะอันศักดิ์สิทธิ์ในทางการเมือง กระนั้นเมื่อมีคนหาญกล้าออกมาท้าทาย อย่างไม่หวาดเกรง สถานะอันศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็ย่อมจะถูกบ่อนเซาะบั่นทอน ค่อยๆลดคลาย ความศักดิ์สิทธิ์ ความแข็งแกร่งลงไป เหมือนกับสถานะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ในการปัจจุบัน งานนี้ได้ฟังประยุทธ์มีเจ็บจี๊ดแน่ ถ้าทำนโยบายที่โวฟุ้งได้เหมือนงานที่ไม่โวไม่ฟุ้งอย่างการจับม็อบ จับเด็กออกมาประท้วงป่านนี้ประเทศไทยเจริญไปแล้ว แทนที่จะมีสมาธิกับงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ครัวเรือน แต่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีกลับตบะแตก ยั่วสื่อมวลชนไม่ให้เกียรติผู้นำประเทศ เนื่องจากชอบพาดหัวข่าวว่าโวฟุ้งแปลว่าขี้โม้ขี้คุย เจ้าตัวว่าอย่างนั้น โถไม่มีสื่อไหนหรอกจะพาดหัวข่าวหรือเล่าข่าวกันส่งเดชว่าพลเอกประยุทธ์ขี้โม้ไว้ตั้งแต่ทำรัฐประหารว่า บริหารประเทศไม่เห็นยากตรงไหน หรือขี้โม้ว่าภายในปี 79 คนไทยจะมีที่อยู่อาศัยกันทุกคน หรือรองนายกคนหนึ่งในรัฐบาลคสช.ขี้คุยว่าปี 61 คนจนจะหมดประเทศ หรือแม้แต่พรรคพลังประชารัฐที่เสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขี้โม้ว่าจะทำโครงการนั่นนี่แต่ปรากฏว่าจนป่านนี้ทำไมทำไม่ได้สักเรื่อง สื่ออยากใช้คำว่าขี้โม้ขี้คุยกันจะตายไป แต่ไม่มีใครใช้เพราะรู้ว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ แรงไป และเยินเย้อไม่เหมือนคำว่าโว ฟุ้ง ซึ่งฟังดูน่ารัก เบาลงมาหน่อย และสั้นกระทัดรัดได้ใจความ คำว่าโวฟุ้งถูกสื่อนำไปใช้กับทุกคนที่เป็นข่าว ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการ นักธุรกิจ ผู้บริหาร ข้าราชการระดับสูง นักการเมือง รัฐมนตรี และนายกรัฐมนตรีเรียกว่าใช้กันนานแล้ว ทั้งนายกที่มาจากการเลือกตั้ง และนายกจากการรัฐประหารไม่มีใครบ่น ไม่มีใครโวยวาย แต่เพิ่งจะมีนายกชำรุดทรุดโทรมนี่แหละที่รู้สึกบาดตา แสลงหูกับคำว่าโวฟุ้ง พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศมาเกือบ 8 ปี ช่วงก่อนโควิด-19 มาเยือน มีคนไทยไปขึ้นทะเบียนบัตรคนจน 13-14 ล้านคนอยู่แล้ว แต่ปีนี้ปาเข้าไป 20 ล้านคน ขณะที่กระทรวงการคลังแจ้งว่าจะคัดกรองเพื่อช่วยเหลือได้แค่ 17 ล้านคน ปัจจุบันรัฐบาลต้องขยายเพดานการก่อหนี้สาธารณะจาก 60% เป็น 70% ขณะที่หนี้สินครัวเรือนสูงกว่า 90% ของ GDP และสภาพัฒน์เพิ่งแถลงเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ว่าคนไทยตกงานจริง 6.3 แสนคน และเสมือนตกงานอีก 2.6 ล้านคน ใครล่ะเคยโวฟุ้งว่าโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ขับเคลื่อนประเทศ และตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เพราะเท่าที่ทราบมาขณะเจ้าสัวที่เข้าไปลงทุนใน EEC ยังหนาวเลย ใครล่ะโวฟุ้งว่าบริหารประเทศไม่เห็นยากตรงไหน คอยดูทหารบ้าง การันตีด้วยผลงานโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูง สายแรกกรุงเทพหนองคาย แต่ก่อสร้างไปด้วยความเร็วต่ำมาก เพิ่งเสร็จแค่ 3.5 กิโลเมตร ในพื้นที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แต่ยังดีที่ได้ตู้รถไฟอายุ 40 ปีจากญี่ปุ่นมาช่วยกู้หน้าเอาไว้บ้าง บริหารประเทศไม่เห็นยากตรงไหน แต่การปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ครั้งก่อนๆต้องหาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจแทบตาย แต่ไม่มีใครมา สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ต้องปวารณาตัวเองเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเสียเอง หรือถ้าอยากแก้มือก็ลองปรับครม.ประกาศหาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจอีกรอบ แต่เชื่อว่าสถานการณ์แบบนี้ที่รัฐบาลงอนแงน เดี๋ยวสภาล่ม ครม.ล่ม มีกบฏในพรรคร่วมรัฐบาล จึงไม่มีใครกล้ามาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจให้หรอก หลังสุดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ประกาศทำโครงการแก้หนี้ขจัดความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีคณะกรรมการขจัดความยากจน ที่มีพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นั่งหัวโต๊ะ ถามว่าเห็นเห็นกันมาเกือบ8 ปี จนป่านนี้ยังไม่มีใครเชื่อมือว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์จะขจัดความยากจนได้สำเร็จบ้าง แค่เห็นชื่อโครงการดังกล่าวภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน ทั้งชาวบ้านและสื่อต้องบอกว่าโวฟุ้งอีกนั่นแหละ แต่ช่วงที่ผ่านมาไม่โวไม่ฟุ้งก็มีนะ คืองานถนัดคือการจับเด็กออกมาประท้วง จับกลุ่มผู้เห็นต่างทางความคิด ม็อบยังมาไม่ถึงทำเนียบ แต่ลวดหนามและตู้คอนเทนเนอร์มาดักรอแล้ว อันนี้ไม่โวไม่ฟุ้งเพราะพลเอกประยุทธ์ทำได้จริง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ข่าวสด และเดลินิวส์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม